แตกกันนะครับเมื่อวานนี้โอ้โหเป็นไงบ้างครับ3ตัวหน้าช่องที่วางไว้ให้นะครับก็เข้มมาถึง2ตัวเลยแล้วก็ยกไป1ตัวนะครับแต่ในครอบครัวนะครับชุดการเนี่ยอาจจะไม่มาครับแต่ตัวนี้ 10K ที่วางไว้3ตัวครับยังมาครบเหมือนเดิมเลยพี่ในอยู่ในครอบครัวเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีด้วยกันนี่แหละครับถึงบอกอยากให้มาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับหรือว่าพี่ในนะครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้นะครับก็ทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่นะครับสามารถคลิกมาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนเอาละครับเหมือนเดิมครับมี3คู่ครับไม่เลือกเชียร์เหมือนเดิมครับก่อนที่ไปรับชมนะครับก็ฝากกดใจฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดงานโปรดไว้ให้ด้วยนะครับไปที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับไปที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับคู่ระหว่างด้านอินโดนีเซียครับวันนี้เปิดบ้านด้านอิรักครับคู่นี้ไม่ได้เชียร์ทางเยือนอิรักได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นบอลแพ้ทางครับเจอกันมา5เกมหลังสุดเนี่ยเป็นฝ่ายที่อิรักครับเก็บชัยไปได้ถึง5เกมเลยเจอกันมานัดล่าสุดครับในปี 2024 เนี่ยก็เป็นฝ่ายในอิรักครับบุกไปชนะได้ถึง3-1เลยและด้วยเรื่องฟอร์มตอนนี้ครับอิรักครับ5เกมหลังสุดเก็บชัยไปได้4เกมครับหลุดแพ้ไปแค่1เกมเท่านั้นครับนัดล่าสุดครับก็เพิ่งบุกไปชนะฟิลิปปินส์มาถึง5-0เลยแต่ต่างด้านอินโดนีเซียครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่าไม่ดีซะเลยครับก็5เกมหลังสุดเนี่ยเก็บชัยไม่ได้แค่1เกมครับหลุดแพ้ไปถึง3เกมเลยวันนี้ครับผมช่วยอิรักครับน่าจะบุกมาเก็บ3แต้มได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่อิรักได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านจีนครับวันนี้เปิดบ้านพบด้านไทยครับคู่นี้เลือกเชียร์ในเจ้าบ้านจีนได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าคู่นี้เป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับเจอมา10เกมหลังสุดเนี่ยก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาครับเจอมานัดล่าสุดครับในปี 2023 ครับเป็นฝ่ายทางด้านจีนครับบุกไปชนะไทยได้ถึง2-1เลยแล้ววันนี้ครับจีนครับได้เล่นในถิ่นตัวเองครับแรงจูงใจมากกว่าแน่นอนครับบวกคุณภาพทีมตอนนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบเลยต่างจากทางด้านทีมชาติไทยครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่าไม่ดีซะเลยครับก็5เกมหลังสุดเนี่ยไม่ชนะใครเลยครับแพ้ไป3เสมอไป2ครับนัดล่าสุดครับก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้กับเกาหลีมาถึง3-0เลยวันนี้ครับผมเชื่อว่าจีนครับน่าจะเปิดบ้านชนะไทยอย่างน้อย1ประตูแน่นอนครับวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่ทีมชาติจีนได้เลยสรุป2ทีมวันนี้ครับชอบทางด้านอิรักแล้วก็จีนครับจัดให้2คู่แบบเน้นๆกันไปเลยหรือว่าพี่ในนะครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์เนี่ยก็ทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่นะครับสามารถคลิกมาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอให้ทุกท่านเชียร์บอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ